ตอนนี้นะคะแทมมี่ก็อยู่กับท่านเลขาธิการค่ะคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะหรือว่าสกมช.ท่านพลอากาศตรีอมรชมเชยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อยากให้แชร์สักเล็กน้อยค่ะว่าในหัวข้อที่ท่านจะได้มาร่วมบรรยายในงาน CDIC ปี 2023 นี้ค่ะมีความน่าสนใจหรือว่า ใครเนี่ยที่มาร่วมงานนี้แล้วห้ามพลาดบ้างคะ
ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของปัญหาที่ประเทศเราเผชิญครับอัปเดตกันในเรื่องของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าภัยคุกคามเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่จะช่วยเหลือในการจัดการกับเรื่องภัยคุกคามต่างๆก็คือการที่ จะพัฒนาบุคลากรยังไงนะครับให้มีความพร้อมที่จะรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะครับบวกกับเรื่องของ แนวทางของมาตรฐานนะ procedure นะเรื่องของ NIST Cyber Security Framework ซึ่งกำลังจะมีเวอร์ชัน2 ออกมานะครับคือหนทางที่ว่ากระบวนการบริหารจัดการที่ดีคู่กับการพัฒนาคนที่เหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยองค์กรให้รอดพ้นนะครับจากเรื่องของภัยคุกคามใหม่ๆพวกนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะห้ามพลาดเลยค่ะอยากจะให้ท่านช่วยทิ้งท้ายเชิญชวนผู้ชมทางบ้านมาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ
ครับภัยคุกคามมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับอย่าฟังแค่เฉพาะในข่าวนะครับมาเรียนรู้นะครับจากวิทยากรต่างๆนะฮะในหลายๆมุมมองหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ยินในข่าวเนี่ยบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องห้ามพลาดในการได้มาร่วมกิจกรรมของงานในครั้งนี้นะครับ
ค่ะแล้วพบกันที่งาน CDIC ค่ะ